เตอร์ด้านในนะคะ วิธีถอดก็เดี๋ยวลงให้ดูอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ จะทำเป็นคลิปเดียวยาวๆเลยก็คือให้ดูตั้งแต่ตอนรื้อเลยนะคะ ที่ช่างทองม้วนที่มือนะคะ เทคนิคนี้ยังไม่เคยบอกในคลิปไหนเลยนะ วิธีรื้อ ขดลวดทองแดงนะคะ แล้วก็เห็นไหมมือมือเนี้ยค่ะ มือซ้ายม้วนม้วนนี่คือการนับรอบอยู่นะ นับรอบเดิมนะคะ เทคนิคนี้แล้วก็ขั้นตอนเนี้ยคือยังไม่เคยบอกนะคะ ทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ใครที่ดูแล้วยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างทองด้วยนะคะ
ใช่
นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูปาก <laughs> นับรอบนะคะ เป็นวิธีนับรอบแบบ เทคนิคของช่างทองนะคะ ในคลิปก็จะไม่ได้บอกแต่ว่าขั้นตอนเนี้ยจะถ่ายให้ดูอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าคนไม่สังเกตว่าช่างทองรื้อรื้อยังไง บางคนรื้อก็แค่ดึงออกดึงออกนะ แต่ถ้าเรารื้อแล้วม้วนไว้ที่มือเราจะรู้ว่ามันกี่รอบนะคะ เพราะว่า เห็นไหมนี่ตรงนี้กับตรงนี้มันขนาดเท่ากัน
ตัวตัวนี้เพิ่งซื้อมานะครับนี่นะ